คุณเคยเห็นคนที่ไปผจญภัยในป่าแล้วใช้ชีวิตบนต้นไม้หรือเปล่า วันนี้ผมจะลองไปใช้ชีวิตบนนั้น ผมไม่รู้เลยว่าถ้าต้องขึ้นไปบนนั้นเนี่ยมันจะต้องรู้สึกยังไงและปลอดภัยจริงหรือเปล่า ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาใช้ชีวิต ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบนต้นไม้กัน สวัสดีสุภูสุขันเดจ้า ผมได้มาสร้างขัดห้างนะครับไว้อยู่หลังสตูดิโอและยังไม่มีใครรู้ว่าเรามาสร้างตรงนี้นะครับทุกคนโคตรสูงนี่ก็คือบันไดที่ผมสร้างไว้นะครับทุกคนค่อนข้างที่จะอันตรายเลยเราต้องปีนดีๆหนึ่ง step สอง step <laughs> กูทำอะไรอยู่วะเนี่ย เจ็บนะถ้าตกลงไปขาหักได้เลยนะครับอันตรายมากๆต้องเกาะดีๆนะครับทุกคนลงมาครึ่งทางแล้วอ่ะโคตรสูง เฮือบ เฮือบ เฮือบโอเคเอาล่ะครับทุกคน ว้าวถึงขัดห้างแล้วนะทุกคนนี่นี่คือที่พักของเราในวันนี้ ที่พักของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับเพราะว่าเราทำวัสดุจากไม้ไผ่แล้วก็ขัดตามห้างตามจุดต่างๆไว้เรียบร้อยแล้วแต่ที่ผมสังเกตคือไม่มีอะไรเลยนะครับนอกจากจะเป็นพวกมดแดงนะครับที่เกาะตามต้นไม้ที่มีโอกาสที่จะมากัดเรานะครับค่อนข้างที่จะเยอะเลยไม่จะเป็นจุดนั้นแล้วก็เยอะแยะไปหมดเลยนะครับสแกนด้านนี้ What the fuck อันนี้อะไรวะเนี่ยน่าจะเป็นแค่ใบไม้ที่แห้งนะครับ โอเคไม่เป็นไรสิ่งที่เรานำมาเอาชีวิตรอดนะครับก็อยู่ในกระเป๋านี้บางส่วนนะครับแล้วก็ผมมีวอลนะครับเอาไว้เรียกทีมงานในสตูดิโอออกมาออกมาแกล้ง <laughs> แล้วก็มีน้ำนะครับบางส่วนนะที่เอาไว้ประทังชีวิตนะครับ อ่าแบ่งแบ่งต้นไม้กินด้วยนะครับ แบ่งคนดูด้วย <laughs> เล่นเล่นเล่น เอาล่ะได้เวลานะครับติดต่อคนในสตูดิโอว่าจะมีใครตอบผมหรือเปล่านะครับทุกคนปกติเราจะใช้วอลในการติดต่อสื่อสารกันเวลาตามอยู่ตามจุดต่างๆอยู่แล้วใครได้ยินผมบ้างไหมครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลมีอะไรทำอะไรยุ่งอยู่
<laughs> แล้วมึงโมโหอะไรเนี่ย
เอาคนทำงานอยู่วอทำไม
<laughs> พี่เมย์อยู่ไหน
อยู่ในเก้า
<laughs> ตอนนี้อูอยู่หลังสตูดิโอเดินมาหาอูหน่อยอยู่ตรงแถวสระว่ายน้ำอ่ะ
โอเค
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะลดเสียงนะครับเดี๋ยวพี่เมย์จะได้ยินเสียงตัวเองนะตอนวอ ว่าไงว่าไง เดินตรงมาดิไม่เห็นแล้วเนี่ยอูก็มองพี่เมย์อยู่เนี่ยเดินตรงมา ค่อยๆเดินตรงมา เดินตรงมาอีกรอตรงต้นไม้ก็ได้พี่เมย์รอต้นต้นไม้ก็ได้ หยุดหยุดอยู่ตรงนั้นก่อนก็ได้รอหน่อยอูเดินไปอูอยู่แถวแถวอ่าสระว่ายน้ำมองมาไม่เห็นหรอ เห็นปะ
ไหนอะไม่เห็นเห็นเลย เก่งมาก
อเมขึ้นมาไหม
น่ากลัวไหมอะ
ขึ้นไหวปะ
ได้
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะใช้โดรนนะครับในการตรวจจับพี่เมย์ตอนขึ้นมานะครับเผื่อพี่เมย์เป็นอะไรจะได้โดดลงไปช่วยทันพี่เมย์ดีๆนะช้าๆนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสูงดูความสูงจากด้านล่างขึ้นข้างบนนะครับทุกคนช้าๆนะช้าๆมันจะหมุนไปเรื่อยๆนะมันหมุนไปเรื่อยๆเนี่ยมันค่อยขึ้นมาสูงอย่างเงี้ยเลยแล้วผมอยู่ตรงเนี้ยคิดดูสวยเก่งมากพี่เมย์สภาพ <laughs> เออสไปเดอร์แมนสวยแทนหน่อยแทนหน่อยแก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ขัดห้างของพวกเรา
เฮ้ยอากาศมันดีมากเลยอะ
ตอนนี้ที่เราอยู่จะเป็นอย่างเงี้ยตอนนี้ที่เราอยู่นะเนี่ยต้นไม้เนี่ยต้นไม้มันใหญ่มากแต่ว่าเราอยู่กันอยู่ด้านล่างซ้ายเห็นปะ
เออใช่
เนี่ยใช่จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวพอขึ้นมาวืบต้นไม้นี้ นี่บริเวณโดยรอบก็จะประมาณนี้ครับต้นไม้ทางสตูดิโอแล้วก็เห็นแม่น้ำสวยมาก
โอ้โหบรรยากาศดีมาก
อุ้ยพี่เมย์
ฮะ
เราตรวจพบหมาในหรือเปล่าวะ
นี่
ลองเข้าไปดูนะครับทุกคนลองเข้าไปดูโอ้ย งงไม่เห็นโดน อีหยังวะจะเห่าแล้วไม่พอใจสงสัยไม่พอใจดูทำปาก คือบินขับไล่มันจะเห่าแล้วมันจะเห่าแล้ว
มันจะเห่าแล้วนะ
โจมตีสุขสันต์เต็มพลัง โอเคเราขับไล่ศัตรูมาได้แล้ว ได้เวลาเติมพลังกันแล้วนะครับด้วยสแน็คแจ็คขนมถั่วลันเตาอบกรอบแท้ๆตัวจริง
ขนมที่กินบัว
เข้ากับรสชาติต่างๆมาเป็นอย่างดีอร่อยทุกรสชาติเลยไม่ว่าจะเป็นนี่เลยห่อสีน้ำเงินรสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy อร่อยเผ็ด
มัน
อือหือ อือหืออร่อยแซ่บ อืมคือวันนี้คือแซ่บอีหลีนะครับ
นี่แล้วอีกรสชาติหนึ่ง
ห่อสีส้มรสกุ้งคั่วพริกเกลือที่รวมความเปรี้ยวมันอร่อยเข้ากันอย่างลงตัวพอดีเลยนะครับรสชาตินี้
จ้า
ไม่ว่ารสชาติไหนๆก็อร่อย
กรอบแล้วก็มัน
คืออร่อยทุกรสชาติเลย
ว้าว
ชีวิตมันโคตรอันตรายอ่ะ
ไอ้โอ้มันโยก
มันโยกมันโยก
มันโยกมาฝั่งนี้
มันมีท่อนนี้ท่อนนี้แล้วก็มีท่อนนี้ด้วยมีท่อนนี้ด้วยยังไงก็รับไหวแค่มันอาจจะโคลงเคงหน่อยสู้ไว้สู้สู้สู้เราได้อยู่เว้ยตอนนี้เนี่ยฝนใกล้มานะครับเราต้องช่วยกันกางผ้าใบก่อนนะครับโอ้ โหมันเองไปด้านหลังโอ้ยหวาดเสียว โอ้เชี่ยเชี่ยพี่เมย์กอดต้นไม้ไว้กอดต้นไม้ไว้ ต้นไม้ไว้กอดต้นไม้ไว้ กอดต้นไม้ไว้ดีๆเขียวได้หน่อยไว้ดีๆตอนนี้เนี่ยพี่เมย์กลัวมากนะครับเดี๋ยวผมจะให้พี่เมย์ลงไปเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอันตรายมันโคลงเคงสุดๆไปเลยพี่เมย์ลงอ่ะโอ้ยบอสบอสมาช่วยพี่เมย์หน่อย
โอ้ my god
ไปพี่เมย์บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พี่เมย์ค่อยๆลงนะ
โอ้มีอะไรเรียกนะ
ได้ เราต้องสร้างที่พักของเราให้กันฝนให้มันดีกว่านี้นี่จะเป็นผ้าใบนะครับถ้าเกิดฝนตกโอ้ ว้าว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  ผ้าใบจะเป็นตัวทำให้เราไม่โดนฝนเนาะทุกคน ก็โล่งใจไปได้เปลาะนึงแหละว่าถ้าเกิดฝนตกลงมาอย่างน้อยก็มีจุดจุดหนึ่งตรงเนี้ยที่สามารถที่จะหลบฝนได้นะครับไม่โดนฝนเต็มๆผมเตรียมออบีดมาด้วยเพื่อที่จะผมตั้งใจว่าจะใช้เมล็ดออบีดในการปลูกพืชผักบนนี้นะครับตอนเข้าเวลาเล่นโอ้ยน่ากลัวมากเลย โอ้โห โอเค นี่จะเป็นปุ๋ยชั้นดีนะครับผมในการปลูกผักบนห้างของเรานะครับทุกคนเดี๋ยวเราให้มันพองก่อนว้าย โอ้ ฮะ โอ้โห มาทำอะไรโอ้โหยกแทมโบลีนมาเล่นตรงนี้เลย
อูอยากเล่นไหม
เอาอ่ะพี่เมย์อย่ายอมพี่เมย์ ตีลังกามาเถอะตีลังกาไปเถอะ ตีลังกาเหรอตีลังกาเหรอมึงตีลังกาเหรอ
โยนอะไรลงมา
ตีลังกาเหรออะไรอ่ะเอาบีดกูหน่อยดิ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ทำไปตอนไหนวะ อะไรมันเล่นอะไรมันเล่นอะไรเขาเดียวมันเล่นอะไร
โอ้ยเต็มพื้นเลย
เก็บไว้นิดนึงนะครับทุกคนปุ๋ยกดเลยเนี่ยโอ้โหอะไรวะการจะเอามาปลูกผัก
อุ้ย
ฝนตก ฝนตกเหรอใช่
ใช่
อุ้ยตอนนี้ฝนตกแดดออกแล้วเหมือนจะตกหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วครับทุกคน
เฮ้ยบอสเราเราไปกินหลบข้างในกันเถอะ
มาเล่นเทมโบลีนโชว์ยั่วๆแล้วก็ไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ อย่างน้อยเราก็มีผ้าใบนะจ๊ะที่แบบว่าช่วยกันฝนของเราอยู่ถึงแม้มันจะตกหนักอภิมหาโอ้โห เฮ้ยอะไรอะอะไรกลมๆขึ้นหน้าจอผมวะเนี่ยมันย้อนแสงเงี้ยเหรอพระอาทิตย์อย่างเงี้ยเหรอ วิญญาณปะเนี่ยฮะฮัลโหล อ่าฮะดินตกลงมาใส่ ทุกจุดเปียกผ้าใบไม่ช่วยอะไรเลยโอ้โห แดดก็ออก โอ้โห พอเสียบลงไปเชาะก็จะได้ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็จะเอาไปตกแต่งบ้านเราอาจจะวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับเป็นพื้นที่สีเขียวเพิ่มเติมนะเจ๋ง อ่ะว่าไงอเม
เอาของกินมาให้
โอ้ยขอบคุณครับ
เรื่องออกมาแล้ว
ได้ได้โอเคครับเดี๋ยวเราจะใช้เชือกนี้นะครับรับของกันไป วิ่งแล้วนะ
ไปไป
ขอบคุณมากเลยทหารลองไปดู
ปล่อยแล้วนะ
ไปเลยโอ้โหหนักมากเลยว่ะบอสแต่พอได้อยู่นะอึ๊บหนึ่งสองเสบียงมาเพียบเลย จ้าต้นไม้ครับผม เอาละทุกคนตอนนี้วัสดุเราก็พร้อมมากขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเรามีอะไรบ้างสิ่งที่เรามีตอนแรกก็คือมี snack แจกขนมนะครับเอาไว้รองท้องแล้วก็มีวอลเอาไว้เรียกเพื่อนเราใช่ไหมมีกระเป๋าสัมภาระไฟ แอล อี ดี มีต้นไม้ตกแต่งนะครับแต่ว่าเรามีแผ่นไม้มาแผ่นไม้นี้เอาไว้ใช้ทำอะไรเราจะก่อไฟบนที่พักเราเวลากลางคืนเนี่ยจะได้มีแสงสว่างนะครับทุกคนและดูนี่ซิมีอะไรมีช้อนส้อมมีถ้วยนะครับแล้วก็มีทัพพีมีที่คีบนะครับแล้วก็มีหม้อว้าวอันนี้เอาไว้จุดไฟให้มันเป็นแบบว่าสีรุ้งอ่าโอเค เยี่ยมตัวนี้ตัวนี้จะช่วยเราเวลาเราก่อไฟนะครับจะทำให้ไฟเนี่ยมันไม่ทะลุไปด้านล่างนั่นเองนะครับเห็นข้าวเหนียวมาแต่ไกลนะครับแล้วก็มีน้ำมันมีอ่าอันนี้น่าจะเป็นเมนูของเรานั่นก็คือไก่ทอดสวยมีน้ำเปล่าและที่สำคัญตอนกลางคืนเนี่ยอาจจะอันตรายนะครับก็จะมีธนูไว้เอาไว้ป้องกันตัวเองเจ๋ง We got fire baby boom baby boom baby boom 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 เราจะทำการตั้งหม้อเลยนะครับแล้วก็ต่อไปแกะน้ำมันริง โอ้โหน้ำรั่ว โอ้โห โอ้โหฮัลโหลเดี๋ยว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  ไก่สักชิ้นลองดู ตามเริ่มว้าวเริ่ม นี่ขนาดตอนกำลังทอดอยู่กลิ่นก็หอมแล้ว และตอนนี้บรรยากาศใกล้ที่จะมืดแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาที่พระอาทิตย์อ่ะมันใกล้จะตกดินแล้วตรงนั้นเดี๋ยวเราก็ทำอาหารเนี่ยอาหารน่าจะสุกพร้อมกินพอดีนะครับแล้วก็มืดนะครับ สลัดน้ำมันนิดนึง บายรับ น่ากินไหมครับทุกคนได้กลิ่นหรือเปล่า อิตารากิมัส สไตล์อีสานนะครับ อือหือ อืม ร้อน อืม อืม อร่อยมากอืม ใกล้มืดแล้วนะเดี๋ยวเราต้องรีบกินแล้วก็ไปอาบน้ำกัน ตอนนี้ผมเดินลงมาจากบ้านต้นไม้ของผมแล้วนะครับทุกคนและตอนนี้เนี่ยเราถึงเวลาอาบน้ำของพวกเราแล้วนี่คือสระมรกตของพวกเราไป เย็น มันเหมือนเป็นการ regen อย่างดีเลยนะครับเติมพลังก่อนก่อนที่เราจะไปใช้ชีวิตกันอยู่บนบ้านต้นไม้คืนนี้นะครับและพรุ่งนี้เช้าถึงจะลงมาได้นะครับ เพราะเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นแบบร้อนๆชื้นๆแล้วก็เย็นๆแล้วก็ร้อนๆชื้นๆนะครับเดี๋ยวลงมาเนี่ยแบบ โอเค ฮัลโหล โอ้โหมาเป็นแก๊งเลยเหรอลูก
มาให้กำลังใจป๊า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 เป็นยังไงบ้างคะ
ป๊าป๊าสบายดีไม่ต้องเป็นห่วงค่ะน้องฟอง
โอ้โหมืดมาก
มืดมากเลยนี่ก่อไฟอยู่เนี่ยเห็นไหม ตอนนี้มืดแล้วเนี่ย มืดมืดสนิทเลยแต่ว่ากำลังก่อไฟไล่ยุงอยู่สบายมากลูกมาเฟียไม่ต้องห่วงนะคะพรุ่งนี้เจอกันนะลูก
ป๊าป๊านอนให้สบายนะ
เออ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มีกองไฟก็อุ่นใจดีนะจ๊ะมันมืดสนิทเลยดีนะที่มีแฟลชโทรศัพท์นะจ๊ะจินี่จ๋าสิ่งต่อไปที่เราจะทำนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวลองใส่ให้ผมทุกคนดูนะจ๊ะว้าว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  ว้าว เชดกองไฟแฟนซีว่ะเยโด เชโปสองห่อโอ้ไฟมันเป็นสีเขียวไล่ไปสีฟ้าแล้วก็แดงนะครับแต่ประเด็นคือโอ้มันจะไหม้ที่พักกูแล้ว โอเคตอนนี้ไฟเริ่มที่จะกลับสู่สภาวะปกติแล้วนะครับตะกี้เกือบไหม้ที่พักชิบหายเกือบซวย พี่เมย์ พี่เมย์ บอส น่ะ เฮ้ย แกล้งเหรอ ใครอยู่ด้านล่าง ไป ไป เฮ้ยใครแอบอยู่ด้านล่าง ฮัลโหล อ่ะพี่เมย์
ฮะ
มีใครเดินมาด้านล่างขัดห้างอู่ปะ
ไม่มี อยู่ในสตูกันหมดเลย
ไอ้บอสพี่กรณ์ล่ะ
นั่งตัดงานอยู่
เดินเดินมาหาหน่อยดิเอาเอาไฟฉายมาให้ด้วย แล้วแม่งเสียงชัดมาก แต่มองลงไปแม่งไม่มีคน น่ะ เฮ้ย แกล้งเหรอ คือในกล้องมันมืดแต่ด้วยตาเปล่าของผมมันมีแสงจันทร์มันมองลงไปมันไม่มีเว้ยถ้าไม่มีใครอยู่ดีๆปีนมาแล้วแกล้งกูแล้วกูจะถีบตกนะฮัลโหลใครอยู่ข้างล่างหรือเปล่าฮัลโหลพี่เมย์มาแล้วไปเดินมาแล้วครับทุกคน พี่เมย์มีใครอยู่ด้านล่างขัดห้างพี่ปะ
ไม่ไม่มี
หมาปะ
ไม่มีใครออกมา
ไอ้สัตว์ก็เพิ่งเดินตามมานี่ไง
เมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงเดินด้านล่างรอบแรกคิดว่าหูแว่วรอบสองเลยตั้งใจฟัง แล้วแม่งก็เดิน
แล้วคำสอนก็ไม่อยู่
ใช่
อุ้ย
มีหมาปะหมาจรเดินเข้ามาไหม
หมาเพิ่งเดินออกมา
หมาเพิ่งมาด้วยกันเมื่อกี้นี่เอง
เอาดีใบไม้มันอยู่รอบเนี่ยมันอยู่โคนโคนต้นไม้อะ
คืออู๋ได้ยินปุ๊บครั้งแรกอู๋เลยตั้งใจฟังอู๋คิดว่าพี่เมย์มาแกล้งอู๋ก็เลยตั้งใจฟังเสร็จแล้วอยู่ดีมันเดินอีกสองคืนแล้วอู๋ก็เลยแบบว่าเรียกเรียกดูแล้วทุกทุกอย่างมันเงียบอู๋ก็เลยเอาหัวชะเง้อลงไปดูแล้วมันไม่มีใครอู๋ก็เลยงงว่ามันมีหลบอยู่ใต้ต้นไม้คนหรือเปล่าเพราะอู๋มองไม่เห็นไงอู๋เลยเรียกมาแล้วพี่เมย์ก็เพิ่งเดินมากับพี่ก้อยกับบอสไอ้เหี้ยแล้วใครวะไม่เป็นไรถ้าเกิดได้ยินอีกได้ยินอีกเดี๋ยววอหา
ในสตูเนี่ยกลัว
งั้นนั้นกลับไปเลยก็ได้ไหวไม่ได้เตรียมนะเว้ยทุกคนคือไม่ไม่มีเหตุผลที่จะเตรียมเว้ยผมเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีเจอก็เจอไม่เจอก็คือไม่เจอผมเป็นคนไม่ชอบทำรายการล่าท้าผีด้วยแบบโหแล้วเสียงอะไรวะเฮ้ย อ๋อเสียงเครื่องปั๊มน้ำข้างบ้านข้างๆ โอเคเอาล่ะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเข้านอนแล้วนะครับถ้ามันเกิดเหตุการณ์แปลกๆอีกเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ฟังนะครับแล้วก็ถ่ายให้ดูว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นถ้าเกิดไม่มีอะไรก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับทุกคนไปฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้า และตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับดูเพื่อนๆของเราดูซิว่ามาทำอะไรกันนะครับทุกคนดูบอสมาปลุกพี่ก๊อตมาปลุกพี่เมย์มาปลุกนะครับโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยมึงทำอย่างนี้บอสรู้ไหมว่ากูมีอะไรบอส อยากโดนเหรอ ฮะ ลงไป ถ้าเกิดอูโดดลงไปอย่างนี้อูตายไหมอ่ะ
ตาย
ไม่ได้
ไม่เหลือชิ้นเลย
ลากไปได้โว้
โอ้ลงมาแล้ว
แล้วจุดพลุให้ด้วย
ฟ้าผ่าไปที่จุดพลุตอนนี้เราก็อยู่ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วบอสรับกล้องนะ
เอามา
โยน
ผมเท่ไหมครับ
โอ้เป็นยังไงบ้างอยู่ข้างบนน่ะ
สบายชิลแต่ถ้าเกิดแบบถ้าเกิดอยู่ในป่าน่าจะหลอนกว่านี้เพราะว่ามันได้ยินเสียงเดินที่พี่เมย์กับพี่ก๊อตแล้วก็บอสเดินมา
ถ้าไปในป่านี่สุดๆอ่ะ
โอเค โอ้ยโอ้ my god
มาเล่นน้ำด้วยกันเร็ว
กลับมาแล้ว โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวไปแล้วนะถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็ฝากขนมสแน็คแจ็คนะครับผมขนมถั่วลันเตาอบกรอบแท้แท้ตัวจริงห่อสีน้ำเงินรสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy และห่อสีส้มรสกุ้งคั่วพริกเกลือนะครับขนมที่คิดบวกเข้ากับรสชาติต่างๆมันเป็นอย่างดีเลยไปแล้วจ้า บ๊ายบาย โอ้ ฝากก ติดตาม และกดกระดิ่งด้วย อันนี้ตั๋วเหรอลูก มาเอาตั๋วมาให้ป๊าป๊าก่อนมาเอาตั๋วมาลูกเอาตั๋วมาปล่อยก่อนข้ามข้ามทำไมปล่อยก่อน เอาตั๋วมาเอาตั๋ว ป๊าป๊าขอตั๋วก่อนหนูจะเข้าสวนน้ำก็ต้องมีตั๋วโอเคได้แล้วไอ้ยา ยา จะหนีไปไหน
ชอบเล่นน้ำไม่ใช่เหรอ
ว่าเกิดใหญ่
ทางออกอยู่ไหนครับ
ไปไปไปเลิกไป